สวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับสร้างทุกท่านนะครับเด้อนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปตามแนวทางของหลวงพี่มีเซนส์นะครับ หลังจากที่ให้2992นะครับเต็มๆนะครับในงวดวันที่ 17 ที่ผ่านมาเนาะนะครับงวดนี้ได้แล้วหรืออย่างไรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันนะครับว่าหลวงพี่มีเซนส์เพิ่นสิให้จะได้แบบไหนนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจเด้อกำลังเดินทางครับไปพร้อมกับบ่าวอีสานที่แจ้นไอ้พองๆนะครับกำลังขับรถอยู่นะครับผมวัดเด้อครับพี่น้อง หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับ นะครับสำหรับ วัดหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับเป็นบอเจดีย์หลวงพ่อเงินนะครับเป็นเจ้าอาวาสองค์เก่านะครับสำหรับแนวทางหลวงพี่มิเซนนะครับเพิ่นนี่จะเป็นเลขมักเด้อครับท่านผู้ชมเลขชอบนะครับเลขชอบไม่ใช่เลขสูตรคำนวณไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นเลขที่ชอบนะครับชอบตัวนี้นะครับออกตัวนี้นะครับสำหรับเลขวิ่งของเพิ่นนี่ให้เน้นไปที่เลขวิ่งไปเลยนะครับแต่งวันนี้เขาเต็มๆก็คือเพิ่นให้2เก่าเนาะคันพี่น้องท่านใดเด่นก็น่าจะกลับอยู่เพราะว่าเพิ่นให้บ่หลายตัวนะครับให้บน3นะครับ3หมายถึง3ตัวนี่ตัวเดียว ล่าง2ตัวนี่ตัวเดียวนะครับ โอ้อยู่บนห้องนี้เนาะครับผมแต่เพิ่นบ่อยู่เฮาก็เพิ่นก็จะเขียนไว้อยู่นำอันนี้เลยครับนำบอร์ดเพิ่นนะครับถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่อยู่นะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเพิ่นสิอยู่บ่นะครับ ไปลงไปเมืองนำกันครับ โอ้ยเพิ่นอยู่บ่เนาะนี่เนาะ โอ้บ่าวอีสานอยู่พอดี บ่าวอีสาน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
หลวงพี่อยู่บ่
บ่เห็นรถ
บ่เห็นรถ
เดือดมื้อนั้นอีกแล้ว
คันบ่อยู่เฮาก็ไปเมืองในป่านี่เพิ่น
บ่อยู่เฮาก็ไปเบิ่งแล้วน่าสิเขียนไว้แล้ว
สำหรับงวดก่อนนี่เพิ่นเขียนไว้ให้ตัวใดครับบ่าวอีสาน
170กับ29
กับ29มันก็มาเข้า92
เข้า92
ไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับหลวงพี่มีเส้นนี่เพิ่นนี่เข้ามาประมาณจักงวดแล้วครับ
แต่ปี64นี่แหละ
บ่พลาดจักงวด
ว่าแม่นเข้าทุกงวดแหละ
ปี 65งวดแรกเข้า
แต่ว่า นี่เฮาเพิ่งได้มาตามงวด
แรก
แรก
ก็เข้า
งวดว่าหันเข้า
นะครับ
2992
ไปเมืองน้ำกันเนาะ
งวดนี้เพิ่นสิเขียนไว้บ่เพราะว่าบ่เห็นรถ
สงสัยสิไปธุระบ่บ่เป็นหยังครับเพราะว่าถ้าเกิดเพิ่นบ่เขียนไว้
เพิ่นเขียนไว้ก็ ตัวนั้นละแม่นตัวเราอยู่เราก็สิบอกตัวเก่านี่แหละแต่ว่าเราสิเขียนไว้ให้ยังตัวนี้แหละ
โอ้เจดีย์หยังนี่ครับบ่าวอีสาน
โอ้นี่เป็นเจดีย์บรรจุอัฐิของเจ้าอาวาสวัดองค์แรก
อ๋อหลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงิน
พระครูวรสมเนี่ยนะ
ครูบวร
บวรสมณวัฒน์อดีตเจ้าคณะอำเภอคูเมือง
นั่นเราเขียนไว้แล้ว
เขียนไว้ยัง ไอ้พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเขียนไว้เลยติ
คุณครับผม
ไปเมืองน้ำกันบ่
เอกลักษณ์คุณครับ
เอกลักษณ์เพิ่น
กระดาษสี่เหลี่ยมเล็กๆสีเหลือง ของแท้
ของแท้แน่นอน
ครับตัวเดียวบนล่างแค่นั้นแหละ
เขียนเลยติไปเมืองเลยติ
เห็นแล้ว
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 ตัวไหน
อัน
ไปเมืองเลยติ
นี่อย่างไร ไปเบิ่งแป๊บเดียว
เบิ่งแป๊บเดียว
เบิ่งแป๊บเดียว
เขียนไว้แล้ว
บนตัวเดียวล่างตัวเดียว เลขมักเรา
ถ้าเราจักหน่อยหาเรามา
ตามหลักนี่
ถ้าเราบ่มาก็สิถ่ายเอา
ตามหลักนี่ถ้าเกิดว่าเพิ่นมักตัวเด่นมักออกตัวนั้น
ชอบตัวไหนออกกันเป็นเลขคือชอบ
ที่มานั่งสัมภาษณ์อยู่มื้อนั้นน้องหมดก่อนเนาะสัมภาษณ์ว่าเราว่าอาตมานี่ก่อนเลขออกอาตมาก็สามารถได้เลยเด้เราบอกเด้แต่เฮาบ่ได้มาตามให้
แม่น
เพราะว่าเราบอกเลยว่า สมมุติว่าเลขออกวันที่17งวดที่ผ่านมานี่เนาะเราว่าเรามีความรู้สึกว่าเราสิได้ตั้งแต่วันที่15 16งวดต่อไปงวดกุมภานี่
เพิ่นว่า
เรามีความรู้สึกบ่แม่นว่าเป็นเลขสูตรแล้วบ่แม่นว่าเป็นเลขไสยเวทบ่แม่นเลขหาน้ำมนต์บ่แม่นหยังทั้งสิ้น
บ่
เป็นเลขมัก
เป็นเลขที่คล้ายๆเป็นว่า
มีเส้น
มีเส้นมีจิตสัมผัส เป็นเลขที่คาด
การ
คาดการคาดคะเนเลยนะ
แต่ก็แม่นที่สุด
ก็แม่น
เข้ามาตั้งแต่ปี64จนถึงสิ้นปีบางหนึ่งนี่เนาะ
ปีบางหัน
มันมาประเดิมงวดแรก
ประเดิมปีใหม่ประเดิมศักราชใหม่
ศักราชใหม่ปี65ให้เพิ่นให้
92
เพิ่นให้29
ให้29
มาออก92
ออก92
ก็ถือว่าเข้าเลยครับเพราะว่าเพิ่นให้แค่3ตัวนี่แค่1ชุด แล้วก็2ตัวนี่ก็แค่1ชุด
ตัวเดียว
พี่น้องเข้าไปนี่งบน้อยนี่น่ารุ่นปะ
ล่างตัวเดียวเด้เพิ่นให้เนาะล่าง
ล่างน้ำติ
ล่าง29ตัวเดียวเนาะ
โอ้ยไปพาผมไปเมืองหน่อยครับไอ้ของพ่อง
บ่บ่
ไอ้พ่องคอยยางเด้อไอ้พ่องบ่แข็งแรงบ่ครับ
บ่ครับ
ไอ้พ่องกินยาเด้อครับ
กินหมดหลายชุดแล้วครับ
เอากินยาชุด
แม่น
โอ้ยนั่นแหละตัวมันแทนให้เจ็บเอว
แต่ยังเจ็บแอวบ่
โอ้ยนั่นเด้นั่นเขียนเลยติ
นี่แหละครับ
เอ้ามาพี่น้องครับเตรียมปากกาและสมุดจดเอาเด้อครับ
ของแท้แน่นอน
ของแท้แน่นอน
270
270 45งวดก่อนนะครับเพิ่นให้29
อืม
ก็มาออก 92แต่3ตัวเพิ่นนี่บ่เข้า
ออก92 งวดตามตัวก่อนงวดที่แล้วเพิ่นให้170เด้
170
งวดนี้เราให้มาให้270อีก
นั่นเพิ่นเพิ่มแค่มาแต้มเดียวมัก2
มัก2 270
4554เด้อพี่น้อง ในงวดวันที่1/265
ให้พี่น้องไปจับเอาตัวเลขในหาตัวนี่แหละ
โอ้
ในหาตัวนี่
คือว่าเอาเลข5ตัวนี่ไปจับเอา
เอาจับคู่เอาอีกก็ได้
27045 คันเฮาตีตารางไปจังซี่
45 หา
คันเฮาตีเป็นตารางกันสี่เนาะ
แม่น
ตีขีดตีขีดตีขีดถ้าก็ใส่ใส่ใส่ลงไปแล้วก็จับเอา
ไปจับคู่กันเอา
เว้าง่ายเอาตัวนี้เป็นอาจารย์แม่ซะเนาะ
แม่น
เอาเป็นอาจารย์แม่
เอา270เป็นแม่
27045เป็นแม่
แม่น
มาที่นี่เฮากลับมาแยกย่อยเอา ในจุดนี้เฮาบ่ขอเฮ็ดให้เด้อเพราะว่าเป็นความมักของอาจารย์เพิ่นนะครับถ้ามึงว่าเซียนใดเพิ่นสิวางแนวทางมีเลขในจำนวนหานี่ตัวนี้บ่
แม่นครับ
ถามมึงเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ ว่าสิมีเซียนใดที่วางแนวทาง27045
อาจารย์แม่ถ้าจับคู่ที่ไว้หลายตัวได้ล่ะ
ครับ
24
ครับ
75 05นี่สิได้ไหมครับ47 74เนี่ย
จับไปเด้อจับไปสินี่นะ
แม่น
ใจสิใจสิบ่ต้องติดตารางเลย
แม่น
ดึงมาสิ
แม่น
ดึงมาสิ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
แมน
ดึงมาสิ
เออ เล
ดึงเฉียงไปสิ
ขแค่หาตัวนี่น่ะ
ดึงเฉียงไปสิอ๋อ
เลขหาตัวนี่น่ะ เลขแค่หาชุดหาตัวเอง
อ้าวก็บอกง่ายก็คือว่าไอ้พ้องเราว่า
อืม
ดึงลงมานี่
แมน
ดึงลงมานี่
เออ
ดึงลงมานี่
นั่นแหละ
มานี่ดึงเฉียงไปนี่
แมน
ดึงเฉียงไปนี่
แมน
ดึงขึ้นมานี่
เลขหาตัว
เลขหาตัว
เออเลขหาตัวหกตัวแค่นั้นเอง
ถ้ามึงเด้อครับว่าเซียนท่านใดสิมีตัวนี้บ่
แมนครับเรา
ในถ้าเกิดว่าอยู่ตำแหน่งใดก็ตามครับผมถ้าเกิดว่าอยู่ตำแหน่งใดถ้าเกิดว่าตีตารางมาแล้วก็มีเลข2 7 0 4 5นี่ แสดงว่า มีโอกาสเข้า แน่นอน
แน่นอน
นะครับ
โอเคครับผม
พ่องนี่เด้อครับเด้อนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ผมที่อยากจะนะครับผม
ร่วมทำบุญครับ
ร่วมทำบุญนะครับกับพระมหาเมธีสิทธิ์นะครับ วิสุทธุโนวิสุทธุโทโอ้ผิดขอโทษขออภัยเด้อนะครับนี่ก็
วิสุทโธ
วิสุทโธ นี่ครับก็สามารถ add ไลน์หรือ มาหาเราได้แน่นี่เลยครับผมนะครับถ้าท่านใดที่อยากจะร่วมสมทบทุนสร้างพญานาคจังงวดที่ผ่านมาที่อาจารย์เพิ่นได้บอกเด้อนะครับให้พี่ให้น้องเฮานะครับผมแคปหน้าจอนี้ไว้
อ่ะ
นะครับหรือท่านใดนะครับสิสะดวกยิ่ง
เหลือครับเด้อ
QR code นะครับผมก็สามารถ
ตัวเลขนะครับ ตัวเลขของ
ชิง QR code มาได้เด้อนะครับผมก็แนวทางนะครับผมหลวงพี่มีเซนส์นะครับในงวดวันที่
หลวงพี่มีเซนส์
1 กุมภาพันธ์นะครับก็ได้แล้วเด้อพี่น้องกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องและหลวงพี่มีเซนส์ก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับในการนำเสนอเท่านั้นนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็ยังมีสิทธิ์หลุดนะครับสำหรับแนวทางของหลวงพี่มีเซนส์ตั้งแต่ปี 64 มาไม่เคยหลุดสักงวดนะครับผมนะครับส่วนมากสิเขาเป็นเลขวิ่งก็มีนะครับ งวดแรกประเดิมในงวดแรกในปี 2565 นะครับให้92นะครับประเดิม1งวดแล้วนะครับประเดิมมา1งวดแล้วนะครับผมนะครับสำหรับพี่น้องเขาก็สามารถจะนำไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับลองพิจารณาดูนะครับผมเพราะว่าเป็นเลขที่แบบว่า บ่แม่นสูตรคำนวณบ่แม่นอีหยังทั้งสิ้นนะครับของหลวงพี่มีเซนนะครับท่านเป็น มีความรู้สึกว่ามักชอบ ตัวนี้ น่าจะออกนะครับท่านก็เลยเขียนให้เลยนะครับหลังเลขออกปุ๊บเพิ่นสิมาเขียนในบอร์ดนี่ทันทีนะครับถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่อยู่ นะครับบางทีแอดมินเดินทางมาพอดีครับอาจารย์ก็ได้คุยแต่สัมผัสก็ได้เห็นกันนะครับบางทีบ่ได้คุยเขาก็จะเอาแตะเลขมาให้พี่น้องมึงเลยนะครับผมพี่น้องก็นำไปวิเคราะห์นะครับแต่ก็อย่าให้ลงทุนหรอกครับผมบ่อยากให้วิเคราะห์นะครับอยากให้ลงทุนเลยเพราะว่าตัวเลขมันน้อยนะครับตัวเลขมันน้อยตัวนะครับถึงจะเจ็บแต่ก็ไม่เจ็บมากแต่ถ้าถูกถูกเยอะนะครับผมสำหรับเพราะว่าตัวเลขมันน้อยตัวแห้งนะครับเพราะว่าเพิ่นให้มา 3ตัวนี่1ชุดนะครับ2ตัวนี่1ชุดนะครับพี่น้องกับไปกลับเอาตามสะดวกนะครับไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับมึงว่าเลขหน้าเลขท้ายนะครับตัวใดมีตัวนี้มักบ่นะครับก็ให้ไปมึงไปวิเคราะห์กันนะครับก็เป็นการวิเคราะห์เด้อเดี๋ยวถ้าเกิดว่างวดหน้าเข้าอีกหรือจังใดบ่เข้าเฮาก็สิตามคือเก่าเพราะว่ามันเป็นเลขคนที่มีเส้นนะครับอ่ะเอาสำเนียงเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับจะได้เด็ดๆต้องคนกับช้าง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง